จึงมีความหนานุ่ม สัมผัสและรู้สึกนุ่มสบาย โซฟาผ้าไฮฮอลแลนด์ดีอย่างไร สวัสดีค่ะ มิวจากบอร์ดเวย์ by สยามชัย วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโซฟาผ้าไฮฮอลแลนด์กันค่ะ ผ้าไฮฮอลแลนด์เป็นเนื้อผ้าที่สั่งทอพิเศษ มีลวดลายคล้ายหนังแท้ ด้วยความที่คล้ายเนื้อผ้ากำมะหยี่จึงมีความหนานุ่ม สัมผัสและรู้สึกนุ่มสบาย ทนต่อการเสียดสีได้ดี ไม่ลอกล่อน ไม่เป็นขุย ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนัง และยังสามารถกันน้ำได้ดีในระดับหนึ่ง ในเรื่องอายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า 10 ปี นอกจากโซฟาแล้วยังเหมาะกับการไปทำหัวเตียง ฐานรองที่นอน เบาะโซฟา เพราะมีความนุ่มสบายมาก วิธีทำความสะอาดของผ้าไฮฮอลแลนด์ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นถูทำความสะอาด ถ้าสกปรกมาก เช็ดด้วยน้ำไม่ออกก็สามารถใช้น้ำสบู่อ่อนๆเช็ดทำความสะอาดได้ หลีกเลี่ยงของเหลว หรือคราบสกปรกทุกชนิด เพราะอาจจะทำให้ทำความสะอาดได้ยาก กำจัดฝุ่นและเศษผงต่างๆได้ง่าย เพียงแค่ใช้เครื่องดูดฝุ่น หากทำน้ำหกใส่นะคะ ก็สามารถรีบทำความสะอาดด้วยผ้าได้ทันที น้ำจะได้ไม่ซึมลงไปในเนื้อผ้านะคะ เพราะว่าผ้าไฮฮอลแลนด์สามารถกันน้ำได้ดีในระดับหนึ่ง เมื่อได้ฟังข้อดีของผ้าไฮฮอลแลนด์ไปแล้ว หลายๆ คนคงคิดว่ามีราคาที่สูงมากเลยใช่ไหมคะ แต่ไม่เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่สยามชัยสามารถผ่อนง่ายเพียงแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นแค่ 990 บาทช็อปออนไลน์ได้เลยนะคะ